จ่าชี้เป้าขยุสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลีดส์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นเอเวอร์ตันเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งก็บอกว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนั้นก็ค่อนข้างไม่แตกต่างค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าลีดส์นะครับพวกเขาลงสนามอุ่นเครื่องมา 3 เกม ไม่ชนะใครแต่ก็ไม่แพ้ใครนะครับชนะเสมอมา 3 เกมรวดนะครับเกมนัดสุดท้ายก็คือเสมอกับมิลวอลมา1-1นะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยลีดส์ก็ห่างหายจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 2 ซีซั่นนะครับพวกเขาก็ถือว่าเตรียมความพร้อมสู้ศึกฤดูกาลใหม่เพื่อคาดหวังนะครับที่จะอยู่รอดปลอดภัยนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดครับส่วนเอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์นะครับอุ่นเครื่องได้อย่างย่ำแย่มากนะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเสมอ 1 เกมแพ้ถึง 4 เกมด้วยกันนะครับโดยที่อุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อโรม่าไป0-1นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ3ขอครับก็พอสมควรเหมือนกันชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับโดยที่ทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องของความเขี้ยวนั้นก็น่าจะเป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันที่ดูดีกว่านะครับเนื่องจากว่าลีดส์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาก็ถือว่ากลับมาครั้งนี้นะครับก็อาจจะต้อง upskill เนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นเองแม้ว่าจะมีตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันครบครันก็ตามแต่ดูแล้วน่าจะเสร็จเอเวอร์ตันในเกมนัดแรกครับคู่นี้เชียร์ไปที่เอเวอร์ตันครับคิดว่ามีดีพอที่จะบุกไปเฉือนเอาชนะได้ครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับเอลเช่พบกับเบติสครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของเบติสที่เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานในการอุ่นเครื่องของทั้ง 2 ทีมไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเอลเช่จบฤดูกาลที่ผ่านมานะครับด้วยการเป็นรองแชมป์ศึกเซกุนด้านะครับแล้วก็ห่างหายไปจากลีกสูงสุดมา 2 ฤดูกาลคล้ายๆกับลีดส์ยูไนเต็ดนี่แหละครับพวกเขาชนะ 3 แพ้ไป 2 เกมโดยที่อุ่นเครื่องชนะมา 2 เกมติดต่อกันนะครับเกมนัดสุดท้ายในการอุ่นเครื่องก็คือสามารถเอาชนะเฮอร์คูเลสไปได้1-0นะครับโดยภาพรวมนั่นก็คือว่าเตรียมความพร้อมสู้ศึกฤดูกาลใหม่ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจตัวผู้เล่นหลายๆคนก็ดูจะมีความพร้อมมีความคึกอยู่พอสมควรครับส่วนฝั่งของเบติสนะครับจบเมื่อฤดูกาลก่อนได้อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็เป็นแชมป์รองเป็นรองแชมป์นะครับในศึกฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับเรื่องของการเตรียมความพร้อมก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมรวดนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดพ่ายแพ้ต่อมาลาก้ามา1-3นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นเสียหายพอสมควรกับการไม่มีอิสโก้นะครับจอมทัพตัวเก่งของทีมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บก็ต้องพักประมาณ 2-3 เดือนด้วยกันนะครับก็เลยทำให้เรื่องของเกมรุกของเบติสนั้นก็ยังดูจะมีการตั้งคำถามอยู่นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเบติสครับในแง่ของ head to head คู่นี้ครับก็เป็นเบติสที่เหนือกว่ามากมายชนะ 4 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดครับโดยที่เอลเช่นั้นชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับแต่ก็ต้องบอกว่ายังไง จะตามแต่นะครับแม้ว่าทางฝั่งของเบติสนั้นจะไม่มีตัวเก่งอย่างอิสโกก็ตามแต่แต่ขุมกำลังเชิงลึกก็ยังดูดีกว่าของฝั่งเอลเช่อย่างแน่นอนครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เรอัลเบติสครับคิดว่ามีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะได้ในเกมค่ำคืนนี้ครับไปกันที่ศึกสเวนออสเวนคานนะครับไปกันที่คู่ของวานาโมครับพบกับเดกาฟอสคู่นี้นะครับก่อนเริ่มเกมก็เป็นทางฝั่งของเดกาฟอสที่เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับผลงานของทั้ง 2 ทีมย่ำแย่ทั้งคู่นะครับเดกาฟอสนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุดนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันแบ่งเป็นแพ้ 2 เสมอมา 2 เกมติดครับเกมนัดล่าสุดบุกเสมอเอฟบอกมา 2-2 ครับโดยที่วานาโมตอนนี้ยังคงเป็นบ๊วยอยู่นะครับมีเพียงแค่ 9 คะแนนเท่านั้นเองแต่ทว่าทางฝั่งของเดกาฟอสผลงานย่ำแย่กว่าครับไม่ชนะใครเลยแพ้เสมอ 2 แพ้ถึง 3 เกมด้วยกันครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับฮักเคนมา 0-0 นะครับผลงานตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังทำผลงานได้ค่อนข้างย่ำแย่โดยที่เดกาฟอสตอนนี้เป็นรองบ๊วยนะครับมี 15 คะแนนเท่านั้นเองครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับก็เท่ากันเลยต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก 1 ครั้งครับคู่นี้สูสีพอสมควรนะครับแล้วก็มีโอกาสแบ่งแต้มสูงมากวานาโมแม้ว่าพวกเขาจะเป็นบ๊วยก็ตามแต่ช่วงระยะหลังก็ถือว่าเป็นทีมแพ้ยากเหมือนกันครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่วานาโมครับคิดว่าวันนี้เปิดบ้านไม่แพ้เดกาฟอสครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีเอเวอร์ตันครับมีเรอัลเบติสและก็วานาโมครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ toonunited ด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ไลน์แอดตูน33นี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ